เอาละครับ กราบสวัสดีครับผมพบกับช่องบูชะศิลป์นะครับรับปั้นพ่อแก่ผมช่างแบงค์นะครับผมแนะนำตัวกันก่อน เป็นช่างประจำเพจเป็นช่างคนเดียวทำคนเดียวนะครับผมงานถึงได้ออกมาช้า เอาละครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปการแพ็คของเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยนะครับผม อันนี้ผมทำไว้หน่อยนึงนะครับผม เป็นองค์นี้เป็นองค์ปู่นารอดขนาด9นิ้วนะครับผม เราจะใช้บับเบิ้ลนะครับผม สำคัญเลยคือช่วงแขนนะครับจะหักง่ายมาก โอกาสหักสูง โดยเฉพาะขนส่งนะครับผมเพราะงั้น เคมก็อย่าครับ เพราะงั้นเราอย่าไปไว้ใจฮะเราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนนะพยายามยัดให้แน่นนะครับตามร่องอะไรต่างๆสำคัญมากเลยครับ เราค่อยๆชมกันไปนะครับผม เนี่ยครับตามร่องแขนพวกนี้ครับ ยัดไปเลยครับผมอย่าได้กลัวเปลือง ค่อยๆทำไปครับไม่ต้องรีบ องค์นี้เตรียมจัดส่งที่สุรินทร์ครับไกลครับ เราค่อยตัดบับเบิ้ลไปทีละส่วนทีละส่วนยัดไปทีละร่องทีละร่องนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับผม ห้ามกลัวเปลืองครับสำคัญมาก เอางานปลอดภัยไว้ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าส่งไปทางเรายินดีรับเคลมนะครับผมถ้าเกิดเสียหาย แต่ทางที่ดีเราก็ไม่ควรให้มันเสียหาย ต่อให้เรารับเคลมก็จริงครับ แต่ในแง่ความรู้สึกอะ ลูกค้าทุกท่านก็ต้องเสียความรู้สึกอะครับไม่อยากให้งานตัวเอง เสียหายหรอกครับผม ค่อยๆยัดไปทุกส่วนฮะพยายามอย่าให้มีช่องว่างเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ ห้ามกลัวเปลือง บับเบิ้ลเรามีเยอะเรามีเป็นม้วน ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้มันจะถูกหรือผิดหรืออะไรกันนะใครมีวิธีที่ดีกว่านี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม ถือว่าช่วยๆกันนะ เนี่ยครับตามร่องพวกเนี้ย ร่องหูร่องคอร่องหนวดเนี่ย เก็บให้หมดครับ ให้เกิดการกระแทกและโอกาสเสียหายน้อยที่สุดครับ องค์นี้จะเสี่ยงอย่างตรงที่ว่าถือเข็มจะมีร่องตรงนี้ฮะ ซึ่งเราก็ต้องยัดให้เต็มนะฮะ อย่าให้มีช่องว่าง เดี๋ยวอันดับแรกผมใส่ตามซอกหูกันแล้วกันฮะ เนี่ยช่วงแขน ใส่แขนแล้วกันฮะแขนสำคัญ แขนต้องเอาให้ดีที่สุดเลยครับ แน่นหนา ใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปด้วยนะครับผม ช่องเราเพิ่งสร้างขึ้นมาครับผมแต่เพจเปิดมานานแล้วครับเพิ่งหันมาทำช่อง YouTube ครับ อยากนำเสนอในรูปแบบวิดีโอมั่งครับผม ปกตินำเสนอแต่ภาพนิ่งครับกลัวจะเบื่อกัน หากท่านใดเป็นศิษย์ปู่ศิษย์พ่อแก่และสนใจงานปั้นแนวนี้นะครับย้ำว่าเป็นแนวนี้นะครับเป็นแนวโบราณศิลปะโบราณไม่ใช่งานหล่อนะครับงานปั้นมือ ทำสีเก่า เน้นเข้มขังนะครับผมแต่สีใหม่เราก็รับทำนะครับแต่ งานจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนื้อว่านมงคลครับ เนื้อว่านมงคล108ผสมกับดินสูตรเฉพาะของทางเรานะครับ แข็งแรงทนทานถ้าแห้งสนิท แต่เราก็ไม่ไว้ใจขนส่งครับ <laughs> ต่อให้แข็งแรงขนาดไหนเราก็ไม่เสี่ยงครับ เนื้อจะอย่างกับไม้เลยครับ อันนี้น่าจะแห้งประมาณสัก 3-4 วันครับ 3-4 วันได้ละเสร็จมา ประมาณ 3-4 วันครับตรงนี้ งานพวกนี้ มันจะค่อยๆแห้งจากข้างนอกเข้าไปข้างในครับ ถ้ามันจะใช้เวลาแบบแห้งสนิททนทานนานๆเลยก็จะ ราวๆสัก1 เดือน 1 เดือนขึ้นไปฮะที่แบบ ต่อให้ตกลงมาจากที่สูงฮะ ก็ไม่เป็นไรครับจะมีก็แค่พวกเนี่ยครับของตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่อาจจะหักได้ แต่องค์ตัวองค์เนี้ยไม่หักแน่นอนครับ confirm นะครับ ถ้าไม่ลงท่าแตกจริงๆฮะ ส่วนอายุงาน หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับอายุงานปั้นแนวนี้ครับผมวัสดุเนี่ยครับ การันตี10 ปีครับ10 ปี ขั้นต่ำนะครับแต่ ต้องอย่าตากแดดตากฝนนะครับ แพ้น้ำครับ งานผมแพ้น้ำ เดี๋ยวผมไปขอให้ไปตัดบับเบิ้ลเพิ่มนะ ค่อยๆตัดมาทีละส่วนครับ ค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบ แต่ลูกค้าก็อาจจะรอผมอยู่ก็ได้นะครับ <laughs> ต้องใจเย็นครับ ต้องใจเย็น งานของผม ใจเย็นทุกอย่างฮะ ตั้งแต่รอปั้น รอส่ง รอแพ็ค โอ้โห ผมก็เห็นใจลูกค้านะครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> งานศิลปะ งานปั้นมือนะครับผม มีคนโทรเข้า เดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหม <laughs> ถ่ายด้วยกล้องมือถือนะครับผม พอดีเพิ่งเริ่มต้นทำช่องนะครับ ก็จะอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ค่อยพร้อม พูดมากไปอาจรำคาญนะครับ เหงาครับ อยู่คนเดียว แต่มีลูกมีเมียแล้วนะครับ ภรรยาทำงาน <laughs> ลูกอยู่ฝากยายเลี้ยง ยัดไปครับ ยัดไป ยัดไป ยัดให้เยียแน่น อย่าไปกลัวเปลืองครับ ยัดไป ส่วนแหลมๆพวกนี้ฮะ ที่โค้งออกมาข้างนอกอะฮะ พยายามเก็บให้หนาๆเลยครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปใส่ กันกระแทกในกล่องบรรจุอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้แน่นที่สุดห้ามขยับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ให้แน่นที่สุดครับ สำคัญ ห้ามกระดุกกระดิกฮะ ถ้ากระดุกกระดิกตอนขนส่งนะครับ โอกาสที่จะกระแทกแตกมีสูง หักมีสูง ถึงจะเล็กๆน้อยๆครับ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะครับผม ไม่มีใครแบบอยากเสียเงินและได้ของเสียหายแล้วครับ ผมเข้าใจครับ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ แต่บางครั้งนะครับ มีบางครั้งเหมือนกันที่แบบโอ้โห มันเกินที่ผมจะควบคุมได้ฮะ ทั้งๆที่ผมแบบบางทีผมห่อแน่นหนาแบบเนี้ย ทางขนส่งก็ ยังจะสามารถทำให้มันพังได้ ผมก็ยอมใจฮะ เนี่ยครับ เราจะใช้เทปใสช่วยนะครับผม ในการแปะไว้ ใช้เทปใสจะดีกว่าครับ จะได้ไม่เลอะเทอะ ผมเคยใช้เทปสีอื่นแล้วครับ เละเทะครับ แปะไปก่อนครับ เรายังไม่พัน เราค่อยๆแปะให้มันติด ไม่ให้มันหลุดมือเฉยฮะ นี่ยังหนาไม่พอนะครับ แค่นี้ยังหนาไม่พอ เอาอีก เอาอีก ใส่เข้าไปอีก นั่นแหละครับผม ใครมีวิธีที่ดีๆ หรือมีเทคนิคแนะนำอะไรต่างๆในการแพ็คของสินค้าพวกนี้นะครับ ให้โอกาสเสียหายน้อยที่สุดครับ รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม เอาจริงผมก็ค่อนข้างจะมือใหม่ด้านการแพ็คของครับ หาไม่เจอ โอเค เนี่ยนะครับผม แพ็คไปเลย ส่วนหน้าน่าจะพอละ ส่วนศีรษะน่าจะพอละ เดี๋ยวเราไปต่อกันส่วนอื่นนะครับ ยัดเข้าไป เอาให้แน่น เน้นๆหลักๆก็พวกช่วงที่มันยื่นออกมาจากตัวครับ พวกนี้ไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องแพ็คนะครับ แต่พวกนี้ไม่เป็นไร พวกที่ไม่ได้ยื่นออกมา พวกลำตัว พวกอะไรพวกนี้ไม่เป็นไร ปลอดภัย แต่ช่วงแขนเนี่ยครับสำคัญ พอมันยื่นออกมาแล้วมีโอกาสหักสูง เพราะงั้นเราต้องห่อให้ดีๆครับ ใครมีวัสดุอื่นที่แบบ ใช้ง่ายใช้ดีกว่าบับเบิ้ล <laughs> บ้างไหมครับ รู้สึกช้าเหลือเกิน อยากให้มันเร็วกว่านี้เหมือนกันนะครับบางที โอ้ย น้ำหนักงานผมจะไม่หนักนะครับผม จะค่อนข้างเบา นะครับ เบาว่อง แต่แข็งแรงนะครับ แต่แข็งแรง อารมณ์เหมือนไม้อะครับ เหมือนไม้ ใช่ครับ เหมือนไม้เก่าๆ จะมีน้ำหนัก แต่เบา ไม่ได้งานโป่งนะครับ งานตัน แต่น้ำหนักจะเบากว่า น่าจะเบากว่าดินเหนียวที่หลายๆท่านอื่นๆใช้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เคยปั้นดินเหนียวแบบนั้น ตรงนี้เอาให้หนาๆนี่ ช่องพวกนี้สำคัญ ยัดครับ ต้องยัดครับ อย่าปล่อยไว้เด็ดขาดนะครับ ยัดไปเลยครับ ไม่ว่ายัดแบบไหนก็ยัดไปเลยครับ ส่วนผมจะชอบม้วนนะฮะ ชอบ ยัดให้แน่นที่สุดครับ เอาให้แน่นที่สุด ยัดเข้าไป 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 แล้วก็ยัดเข้าไป นี่ ตรงนี้เราเห็นละ ตรงปลายเข็ม ด้ามเข็มโผล่ เราต้องปิดให้หมด อันนี้ก็ยัดไปอย่างนี้กันครับ เดี๋ยวเราจะมาห่อรวมอีกทีนะครับ ไม่ต้องตกใจ เหนื่อยฮะ เหนื่อย แค่ห่อก็เหนื่อยฮะ บวกกับร้อนนะครับ ลืมเอาพัดลมขึ้นมา นี่ครับ พยายามห่อให้มันล้นๆไว้นะฮะ อย่าให้มันพอดี พอให้มันโดนเนี้ย มันก็จะไม่เป็นไร อันนี้เป็น จะเรียกว่าเทคนิคมันได้ไหมอ่ะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง เป็นวิธีการของผมฮะ การห่อของผม ถูกหรือผิดผมไม่ทราบนะครับ แล้วเราพันรอบนึงก่อน เพื่อที่ไม่ให้มันหลุด ให้มันอยู่อย่างกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค พักไว้แค่นี้ก่อน อันนี้ช่างมัน แล้วทีนี้ที่เหลือครับ เนี่ยเราส่วนที่อันตรายที่โอกาสจะหักก็เนี่ยฮะ อันนี้ผมแพ็คไปหมดละ เดี๋ยวผมว่าผมจะใส่ตรงนี้สักก้อนนึง แล้วค่อยห่อรวมทำทุกวิถีทางให้ลดการกระแทกโอกาส จะเสียหายให้ได้มากที่สุด ต้องบอกก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปการสอนห่อนะครับ เป็นแค่ คลิปที่อยากให้ลูกค้าที่สั่งงานนะครับ ได้รับชม ว่าผมตั้งใจแพ็คจริงๆ ตั้งใจแพ็คให้ดีจริงๆ ดีในแบบของผมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าดีที่สุดหรือเปล่า แต่ในความคิดผมคือจัดเต็มครับ เดี๋ยวผมไปตัดบับเบิ้ลเพิ่มก่อนครับ มาต่อครับ ทีนี้เราจะ ผืนใหญ่ผืนเดียวเลยนะครับ พับครึ่งฮะเพื่อให้ได้ความหนา สักหน่อยนึงทีนี้เราจะห่อทั้งตัว หุ้มใช้คำว่าหุ้มอันดับแรกต้องยกองค์ออกมาก่อน วางไว้นี่ก่อนครับ แล้วก็ปึ๊บ จากองค์ปู่วาง ก็ห่อขึ้นมาเลยครับ พยายามรวบชายอะครับให้ไปด้านหน้า เพื่อเติมให้ด้านหน้าข้างหลังอะโอกาสหักน้อยมาก ไม่ค่อยมีความเสี่ยงแต่ด้านหน้าสำคัญนะ และเราก็เนี่ยแหละครับ อาวุธลับทีเด็ด เทปใสครับ พันเลยครับทีนี้ไม่ต้องไปกลัวเปลืองฮะ ทีนี้รอบเลยครับผม โอ้โอ้โอ้ ดีนะครับห่อเสร็จแล้ว เอาละครับผม เสร็จแล้วหนึ่งองค์เสร็จเรียบร้อยครับทีนี้ นี่แหละครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บชายอีกนิดนึง มีชายผมอ่ะ โอเค แล้วทีนี้ เราก็จะไปบรรจุในกล่อง แต่ว่าของเจ้าที่สั่งนี่ครับเขาสั่งไว้2องค์เดี๋ยวผมต้องแพ็คแบบเนี้ยอีก1องค์ แต่ ผมถ่ายคลิปแค่องค์นี้นะครับองค์เดียว แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปบรรจุใส่กล่องแล้วก็จะเอาบับเบิ้ลยัดใส่กล่องซอกกล่องให้เต็มครับ เพื่อไม่ให้มันขยับโคลงเคงให้เต็มกล่องนะฮะความยากของงานนี้ก็คือ พยายามหาขนาดกล่องที่มันจะพอเหมาะที่สุดครับองค์นี้2องค์นะครับผมเพราะงั้นเราก็ต้องไปหากล่อง มาใส่ซึ่งกล่องตามไปรษณีย์ มันไม่ค่อยพอดีครับผม เราก็เลยจะไปหากล่องตามร้านทั่วๆไปร้านค้าทั่วไปครับมาใส่ แล้วเราก็จะแพ็ค เนี่ยครับเป็นไงครับผม จำได้ไหมครับว่าคือองค์ปู่ <laughs> นะครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะบางกว่าส่วนอื่นแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่หักแน่นอนตรงนี้ ไม่หักไม่แตกไม่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะเดี๋ยวเราก็จะไป แพ็ครอบข้างกล่องอีกที มันก็จะแน่นพอดีซึ่งไม่มีปัญหา คิดว่าปลอดภัยไหมครับผม ปลอดภัยเนาะ <laughs> ใครมีวิธีดีๆกว่านี้ หรือมีเทคนิคอะไรดีๆฝากแนะนำในคอมเมนต์ได้นะครับผม ส่วนท่านไหนที่สนใจจะสั่งงานปั้นกับเรานะครับผม กับบูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่ สามารถติดต่อได้ทางใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปจะทิ้งเบอร์โทรและรายละเอียดสามารถโทรมาพูดคุยหรือเข้าไปติดตามกดไลค์เพจ บูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่ได้ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ ขอจบเท่านี้นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณมากครับ ลาละครับผม โอกาสหน้าจะมีคลิปดีๆมาลงอีกนะครับผม